เธอเดินผ่านอดีตคนรักมหาเศรษฐีไปอย่างเย็นชา โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าเด็กแฝดที่จูงมือเธออยู่นั้นคือเลือดเนื้อเชื้อเชื้อแท้ๆของเขาเองความลับที่ถูกฝังไว้กว่าห้าปีกำลังจะถูกเปิดโปงด้วยอุบัติเหตุที่ไม่มีใครคาดคิดเขาจะทวงคืนครอบครัวหรือจะเสียพวกเขาไปตลอดกาลห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียวท่ามกลางความวุ่นวายในโถงทางเดินของโรงแรมหรูระดับห้าดาวริลดาเดินจูงมือเด็กน้อยสองคนที่มีใบหน้าถอดแบบกันมาอย่างไม่มีผิดเพี้ยนหัวใจของเธอเต้นระรัวเมื่อเห็นร่างสูงสง่าในชุดสูทสั่งตัดราคาแพง ที่กำลังเดินตรงมาทางนี้ พากินมหาเศรษฐีหนุ่มผู้ทรงอิทธิพลอดีตคนรักที่เคยฝากแผลเป็นไว้ในใจเธออย่างลึกซึ้งเขายังคงดูดีและเยือกเย็นเหมือนเมื่อห้าปีก่อนวันที่เขาโยนเช็คใบหนึ่งให้เธอแล้วบอกว่าความรักของเรามันเป็นไปไม่ได้ ริลดาเม้มริมฝีปากแน่นเธอเชิดหน้าขึ้นและก้าวเดินต่อไปด้วยท่าทางเฉยชาที่สุดเท่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะทำได้สายตาของเธอจ้องตรงไปข้างหน้าไม่แม้แต่จะเหลือบมองชายที่เคยเป็นโลกทั้งใบของเธอ แม่ครับคนนั้นใครเหรอครับทำไมเขาดูน่ากลัวจังน้องโปรดลูกชายฝาแฝดคนที่กระซิบถามพร้อมกับกระชับมือแม่นั่นขึ้น ในขณะที่น้องปรางแฝดผู้น้องหยุดเดินกระทันหันเพราะเชือกผูกรองเท้าหลุดทำให้ริลดาต้องหยุดฝีเท้าลงตรงหน้าพากินพอดีระยะห่างเพียงไม่กี่ก้าวที่เคยดูเหมือนมหาสมุทร ตอนนี้เหลือเพียงอากาศธาตุที่เบาบาง พากินหยุดชะงักสายตาคมกริบของเขามองผ่านร่างของริลดาไปราวกับพยายามจะค้นหาความรู้สึกบางอย่างที่เขาทิ้งขว้างไปนานแล้วแต่แล้วสายตาของเขาก็เลื่อนลงมาตกลงที่เด็กแฝดสองคนนั้นเด็กที่มีดวงตาคมเข้มและเขาโครงหน้าเหมือนเขาจนน่าตกใจ ริลดาเสียงทุ้มที่คุ้นเคยเอ่ยขึ้นเบาๆแฝงไปด้วยความสับสนเด็กพวกนี้ลูกของใคร ริลดาค่อยๆก้มลงผูกเชือกรองเท้าให้ลูกสาวอย่างใจเย็นเธอเงยหน้าขึ้นสบตาเขาด้วยสายตาที่ว่างเปล่าและเย็นชาที่สุด ลูกของฉันค่ะและเขาก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับคุณ เธอกล่าวจบก่อนจะโอบไหล่เด็กทั้งสองเดินผ่านเขาไปทิ้งให้พากินยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นพร้อมกับความรู้สึกประหลาดที่จู่โจมเข้ามาในหัวใจอย่างรุนแรงความผูกพันบางอย่างที่เขาอธิบายไม่ได้กำลังร่ำร้องอยู่ในอกพากินยืนนิ่งงันราวกับถูกสาปสายตาของเขายังคงจ้องมองตามแผ่นหลังของริลดาและเด็กน้อยทั้งสองที่เดินห่างออกไปเรื่อยๆกลิ่นหอมจางๆที่คุ้นเคยของเธอที่ลอยมาตามลมทำให้ความทรงจำเก่าๆพุ่งพล่านเข้ามาในสมองเหมือนคลื่นยักย้าย เป็นไปไม่ได้เขาพึมพำกับตัวเองมือหนาขยับเนคไทที่จู่ๆก็รู้สึกอึดอัดขึ้นมาเสียดื้อๆเขาสั่งให้ลูกน้องคนสนิทไปสืบเรื่องนี้ทันทีภายในไม่กี่นาทีต่อมาขณะที่ตัวเขาเองกลับเดินตามเธอไปอย่างไม่ลดละเขาเห็นริลดาพาลูกๆเข้าไปในร้านไอศกรีมเล็กๆใกล้กับโรงแรมภาพที่เธอยิ้มให้เด็กทั้งสองและท่าทางที่เธอซับเหงื่อให้พวกเขาอย่างอ่อนโยนมันคือภาพที่พากินไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต เขารอจนกระทั่งเด็กๆเดินไปเล่นที่มุมของเล่นของร้านพากินจึงก้าวเข้าไปประจันหน้ากับเธออีกครั้ง ห้าปีรินพากินพูดด้วยน้ำเสียงสั่นพร่าห้าปีที่คุณหายไปแล้วจู่ๆคุณก็กลับมาพร้อมกับเด็กที่หน้าตาเหมือนผมขนาดนี้คุณจะบอกว่ามันคือเรื่องบังเอิญอย่างนั้นเหรอ ริลดาที่กำลังตักไอศกรีมเข้าปากชะงักไปครู่หนึ่งเธอวางช้อนลงอย่างสงบนิ่งก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองเขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความขมขื่น ความบังเอิญไม่มีจริงหรอกค่ะคุณภาคินเธอตอบเสียงเรียบแต่มันคือผลลัพธ์ของสิ่งที่คุณเลือกเองในวันนั้นวันที่คุณบอกว่าฉันไม่คู่ควรกับตระกูลของคุณวันที่คุณไล่ฉันออกจากชีวิตโดยไม่ฟังคำอธิบายแม้แต่คำเดียว รินแต่ตอนนั้นผม ตอนนี้มันสายไปแล้วค่ะริลดาตัดเด็กสองคนนี้คือชีวิตของฉันพวกเขาเติบโตมาได้โดยไม่ต้องมีชื่อพ่ออยู่ในใบเกิดและพวกเขาก็มีความสุขดีคุณมีชื่อเสียงมีเงินทองมีทุกอย่างที่คุณต้องการแล้วโปรดอย่ามาทำลายโลกใบเล็กๆของเราเลยนะคะ ทันใดนั้นน้องปรางวิ่งกลับมาหาแม่พร้อมกับตุ๊กตาในมือแล้วเผลอไปชนเข้ากับขาของภากินเด็กน้อยเงยหน้าขึ้นมองชายร่างสูงด้วยความสงสัย คุณลุงร้องไห้ทำไมคะเสียงใสๆของลูกสาวตัวน้อยเปรียบเสมือนศรที่ปักเข้ากลางใจของมหาเศรษฐีหนุ่มผู้เย็นชา ภากินก้มลงมองเด็กหญิงตัวเล็กๆที่มีดวงตาเหมือนเขาไม่มีผิดเพี้ยนหยาดน้ำใสๆคลอเบ้าตาของเขาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเขาอยากจะเอื้อมมือไปสัมผัสแก้มใสๆนั้นแต่ริลดากลับรีบคว้าตัวลูกสาวมาไว้ในอ้อมกอดทันที คำถามไร้เดียงสาของเด็กน้อยทำให้หัวใจของมหาเศรษฐีหนุ่มที่เคยแข็งแกร่งดังหินผาแตกร้าวภากินทรุดตัวลงคุกเข่าต่อหน้าเด็กหญิงตัวเล็กๆเพื่อให้ระดับสายตาอยู่เท่ากันเขาอยากจะดึงเธอเข้ามากอดอยากจะพิสูจน์ความจริงที่มันชัดเจนอยู่บนใบหน้านี้เหลือเกิน ลุงลุงไม่ได้ร้องไห้ครับแค่มีฝุ่นเข้าตาภากินตอบด้วยเสียงที่แหบพร่าพยายามบังคับมือที่สั่นเทาไม่ให้ยื่นไปสัมผัสลูก ถ้างั้นให้หนูช่วยเป่าไหมคะแม่บอกว่าถ้าเป่าแล้วฝุ่นจะหายไปน้องปรางยื่นหน้าเข้าไปใกล้ด้วยความมีน้ำใจตามประสาเด็กที่ถูกเลี้ยงมาอย่างดี ปรางมาหาแม่ลูกริลดาอุ้มลูกสาวขึ้นทันทีท่าทางของเธอดูหวาดระแวงเหมือนแม่เสือที่กำลังปกป้องลูกจากนายพรานคุณภาคินกลับไปเถอะค่ะที่นี่ไม่ใช่ที่ของคุณ รินผมขอโอกาสแค่คุยกับคุณจริงๆจังๆสักครั้งไม่ได้เชียวหรือภากินลุกขึ้นยืนช้าๆแววตาที่เคยจองหองบัดนี้เหลือเพียงความววอนผมรู้ว่าผมทำผิดพลาดไปมาก แต่นี่มันคือเรื่องของเด็กๆพวกเขาควรจะได้รู้ รู้อะไรคะริลดาแค่นยิ้มทั้งน้ำตารู้ว่าพ่อของเขาคือคนที่เคยดูถูกแม่ของเขาว่าหิวเงินงั้นเหรอหรือรู้ว่าพ่อของเขาเลือกอำนาจและสมบัติมากกว่าที่จะสร้างครอบครัวกับเราอย่าเห็นแก่ตัวไปหน่อยเลยค่ะการที่คุณเป็นมหาเศรษฐีไม่ได้หมายความว่าคุณจะซื้ออดีตคืนมาได้ ในขณะที่สถานการณ์กำลังตึงเครียดน้องโปรดแฝดคนพี่ที่ยืนสังเกตการอยู่เงียบๆก็เดินเข้ามาขวางหน้าแม่ไว้เด็กชายตัวน้อยพยายามยืดอกทำตัวเป็นผู้ใหญ่เพื่อปกป้องแม่และน้องสาว คุณลุงอย่ารังแกแม่ผมนะครับถ้าคุณลุงทำให้แม่เสียใจผมจะไม่ยอมยกโทษให้เลย คำพูดของลูกชายทำให้ภากินรู้สึกเหมือนถูกตบหน้ากลางสาธารณชนเขาจ้องมองเด็กชายที่ยืดอกปกป้องแม่ด้วยความรู้สึกทั้งภูมิใจและเจ็บปวดในเวลาเดียวกันนี่คือเลือดเนื้อเชื้อเชื้อของเขาอย่างแน่นอนความกล้าหาญนี้แววตาที่เด็ดเดี่ยวนี้มันคือเขาชัดๆแต่ก่อนที่ภาคินจะได้พูดอะไรต่อโทรศัพท์ของเขาก็สั่นเตือนเป็นข้อความจากเลขาคนสนิทที่ส่งผลตรวจยืนยันประวัติการรักษาของริลดาเมื่อห้าปีก่อนมาให้ บอสครับพบประวัติการฝากครรภ์แฝดของลูกค้ารายชื่อริลดาที่โรงพยาบาลแถบชานเมืองครับและวันที่คลอดตรงกับช่วงเวลาหลังจากที่บอสเลิกกับเธอพอดีครับ มือของภากินกำโทรศัพท์แน่นจนเส้นเลือดปูดปนความจริงที่ปรากฏต่อหน้าทำให้เขาแทบหายใจไม่ออกเขาเงยหน้าขึ้นมองริลดาที่กำลังจะพาเด็กๆเดินออกจากร้านไป ผมไม่ยอมให้คุณหนีไปอีกแล้วริลดา พากินตะโกนไล่หลังต่อให้ต้องพลิกแผ่นดินหรือใช้เงินทั้งหมดที่มีผมก็จะพิสูจน์ให้ได้ว่าพวกเขาคือลูกของผม ริลดาชะงักฝีเท้าเล็กน้อยแต่เธอไม่ได้หันกลับมามองเธอเพียงแต่กระชับมือลูกทั้งสองให้แน่นขึ้นแล้วก้าวเดินต่อไป ทิ้งให้มหาเศรษฐีหนุ่มจมอยู่กับความผิดพลาดในอดีตที่เขากำลังจะทำทุกทางเพื่อแก้ไขมันหลังจากวันนั้นริลดาพยายามพาลูกๆหลบหน้าและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังที่สุดแต่เธอลืมไปว่าคู่ต่อสู้ของเธอคือชายที่มีอิทธิพลล้นฟ้าไม่ว่าเธอจะย้ายไปอยู่ที่ไหนหรือพยายามซ่อนตัวอย่างไรเงาของพากินก็ยังตามติดเธอไปทุกที่ เช้าวันต่อมาขณะที่ริลดากำลังจะไปส่งเด็กๆที่โรงเรียนอนุบาลรถลีมูซีนสีดำสนิทหลายคันได้จอดขวางหน้าบ้านพักหลังเล็กของเธอไว้พากินก้าวลงมาจากรถด้วยท่าทางที่เปลี่ยนไปเขาไม่ได้ดูเกรี้ยวกราดแต่กลับดูนิ่งสงบจนน่ากลัว คุณต้องการอะไรอีกฉันบอกแล้วไงว่าเราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันริลดาตะโกนพร้อมกับดึงลูกๆไปไว้ข้างหลัง พากินไม่ได้ตอบคำถามนั้นทันทีเขาส่งสัญญาณให้ลูกน้องถอยออกไปก่อนจะเดินเข้ามาหาเธอเพียงลำพังในมือของเขาไม่ได้มีเช็คหรือเงินทองเหมือนในอดีตแต่กลับเป็นซองเอกสารสีขาวและตุ๊กตาหมีสองตัวที่ดูอ่อนโยนผิดกับบุคลิกของเขา รินผมไม่ได้มาเพื่อพรากลูกไปจากคุณพากินพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลงอย่างเห็นได้ชัดแต่ผมมาเพื่อรับผิดชอบหน้าที่ที่ผมควรทำมาตลอดห้าปี ผมนอนไม่หลับเลยทั้งคืนเมื่อคิดว่าลูกๆของผมต้องเติบโตมาโดยไม่มีพ่อดูแล พวกเขาไม่ต้องการพ่อที่เห็นแก่ตัวอย่างคุณริลดาเถียงกลับทั้งน้ำตา งั้นนี่พวกเขาเป็นคนตัดสินใจเองได้ไหมพากินมองข้ามไหล่เธอไปที่เด็กแฝดน้องโปรดน้องปรางครับลุงขอโทษที่ทำให้แม่ต้องลำบาก ลุงอยากจะขออนุญาตเข้าไปทำความรู้จักกับพวกหนูในฐานะเพื่อนของแม่ได้ไหมครับ น้องโปรดมองหน้าแม่สลับกับหน้าพากินเด็กชายรับรู้ได้ถึงความเศร้าในดวงตาของชายตรงหน้าส่วนน้องปรางที่ไร้เดียงสาว่ากลับมองตุ๊กตาหมีในมือพากินด้วยตาเป็นประกาย คุณลุงจะพาแม่ไปเที่ยวที่สวยๆใช่ไหมคะน้องปรางถามเสียงใส พาคินย่อตัวลงคุกเข่าต่อหน้าเด็กๆอีกครั้งใช่ครับลุงจะพาแม่และพวกหนูไปทุกที่ที่อยากไป ลุงจะปกป้องพวกหนูไม่ให้ใครมาทำร้ายได้อีก ริลดาเม้มริมฝีปากแน่นจนห่อเลือดเธอรู้สึกสับสนไปหมดใจหนึ่งเธอยังโกรธแค้นเขาแต่อีกใจหนึ่งเธอก็เห็นแววตาของลูกๆที่โหยหาความอบอุ่นแบบที่เธอให้เพียงคนเดียวไม่ได้ แค่ฐานะเพื่อนและห้ามทำอะไรเกินเลยกว่านั้นริลดาพูดเสียงสั่นถ้าคุณทำให้ลูกฉันร้องไห้แม้แต่นิดเดียวฉันจะพาลูกหนีไปให้ไกลที่สุดที่คุณจะหาไม่เจออีกเลย พากินเงยหน้าขึ้นมองเธอพร้อมกับรอยยิ้มจางๆที่มุมปากขอบคุณครับรินแค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับจุดเริ่มต้น แต่ในขณะที่ความสัมพันธ์กำลังจะเริ่มต้นใหม่เลขาส่วนตัวของพากินก็รีบเดินเข้ามาซุบซิบข้างหูเขาด้วยใบหน้าเคร่งเครียดบอสครับคุณหญิงแม่ทราบเรื่องเด็กแฝดแล้วครับและท่านกำลังเดินทางมาที่นี่ตอนนี้เลย ใบหน้าของริลดาซีดเผือดทันทีที่ได้ยินคำว่าคุณหญิงแม่ผู้หญิงที่เคยตราหน้าเธอว่าเป็นเพียงขยะที่หวังจะเกาะลูกชายเธอรวยความอบอุ่นที่เพิ่งก่อตัวขึ้นถูกความเย็นเยียบจากอดีตเข้าปกคลุมอีกครั้ง บรรยากาศที่เคยเริ่มจะคลี่คลายกลับกลายเป็นความตึงเครียดจนหายใจไม่ออกริลดาคว้ามือลูกทั้งสองคนแน่นจนเด็กๆเริ่มรู้สึกได้ถึงความวิตกกังวลของแม่รถยุโรปคันหรูอีกคันแล่นเข้ามาจอดเทียบท่าอย่างสง่างามพร้อมกับการปรากฏตัวของคุณหญิงทิมพาหญิงวัยกลางคนที่ดูภูมิฐานแต่แววตาเต็มไปด้วยความเจ้านายและทิฐิ คุณหญิงก้าวลงจากรถสายตาคมกริบกวาดมองไปที่บ้านพักหลังเล็กด้วยความรังเกียจก่อนจะหยุดอยู่ที่เด็กแฝดสองคนหัวใจของผู้เป็นย่ากระตุกกูบเมื่อเห็นใบหน้าที่ถอดแบบมาจากลูกชายของเธอไม่มีผิดเพี้ยนแต่ทิฐิในใจกลับมีมากกว่าความเมตตา พากินนี่มันเรื่องอะไรกันแกพาลูกน้องมาทำไมที่สลัมแบบนี้เสียงของคุณหญิงทิมพาบาทลึกเข้าไปในใจของริลดา คุณแม่ครับนี่คือลูกของผมพากินก้าวไปข้างหน้ายืนขวางระหว่างคุณหญิงทิมพากับครอบครัวของริลดาและนี่คือริลดาผู้หญิงที่ผมเคยทำผิดต่อเธอ คุณหญิงทิมพาแค่นหัวเราะลูกของแกงั้นเหรอผู้หญิงคนนี้หายไปตั้งห้าปีใครจะไปรู้ว่าไปไข่ทิ้งไว้กับใครบ้างแล้วค่อยเอาเด็กหน้าตาคล้ายแกมาต้มตุ๋นเพื่อหวังสมบัติตระกูลเรา หยุดเดี๋ยวนี้ค่ะริลดาตะโกนออกมาด้วยความสุดจะกลั้นดูถูกฉันฉันยอมได้แต่ห้ามดูถูกลูกของฉันเด็กสองคนนี้ไม่เคยต้องการเงินสักบาทจากตระกูลที่จิตใจคับแคบของคุณเชิญพวกคุณกลับไปให้หมดและไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก ริลดาหันหลังเตรียมจะพาลูกเข้าบ้านแต่น้องโปรดกลับสะบัดมือแม่แล้วเดินตรงไปหาคุณหญิงทิมพาเด็กชายตัวน้อยจ้องหน้าหญิงสูงวัยด้วยแววตาที่เด็ดเดี่ยวเกินเด็ก คุณย่าครับน้องโปรดเรียกเสียงเรียบถ้าคุณย่าไม่ชอบแม่ของผมคุณย่าก็ไม่ต้องมาที่นี่ครับ ผมกับน้องอยู่กับแม่ได้และเราก็มีความสุขมากคุณย่ากลับไปเถอะครับอย่าทำให้แม่ผมร้องไห้เลย คำพูดของหลานชายทำเอาคุณหญิงพิมพาหน้าถอดสีความนิ่งสงบและวาทศิลป์ของเด็กคนนี้เหมือนพากินราวกับเป็นคนเดียวกันพากินเห็นจังหวะนั้นเขาจึงก้าวเข้าไปหาแม่ของเขา คุณแม่ครับห้าปีก่อนผมยอมทำตามที่คุณแม่สั่งเพราะผมคิดว่ามันคือสิ่งที่ดีที่สุดแต่ผลลัพธ์คือผมเสียเวลาห้าปีที่ล้ำค่าไปกับความว่างเปล่าพากินพูดด้วยเสียงที่หนักแน่นแต่วันนี้ผมจะไม่ยอมเสียพวกเขาไปอีกถ้าคุณแม่ยอมรับริลดาและลูกไม่ได้ ผมก็พร้อมจะทิ้งทุกอย่างในบริษัทแล้วมาสร้างครอบครัวใหม่ที่นี่กับพวกเขา ริลดาชะงักไปเธอไม่เคยคิดว่าผู้ชายที่บ้างานและอำนาจอย่างพากินจะกล้าพูดคำนี้ออกมาคำประกาศกร้าวของพากินทำให้บริเวณนั้นเงียบกริบแม้แต่เสียงนกร้องยังดูเหมือนจะดับหายไปคุณหญิงทิมพายืนตัวสั่นด้วยความโกรธและความอับอายเธอไม่เคยคิดว่าลูกชายที่เชื่อฟังมาตลอดจะกล้าหักหน้าเธอต่อหน้าผู้หญิงชั้นต่ำและคนรับใช้มากมาย แกจะทิ้งทุกอย่างเพื่อผู้หญิงคนนี้งั้นเหรอพากิน แกมันบ้าไปแล้วคุณหญิงตวาดเสียงหลง ผมไม่ได้บ้าครับแม่แต่ผมเพิ่งตื่นพากินเดินกลับไปหาริลดาแล้วถือวิสาสกุมมือเธอไว้แน่นแม้เธอจะพยายามขัดขืนแต่เขากลับยิ่งกระชับมือให้แน่นขึ้นห้าปีที่ผ่านมา ผมมีเงินหมื่นล้านแต่ผมไม่เคยมีความสุขเลยสักวันแต่พอได้เห็นหน้าเด็กสองคนนี้ผมถึงรู้ว่าสิ่งที่ผมขาดหายไปคืออะไร ริลดาเงยหน้ามองเสี้ยวหน้าของพากินน้ำตาที่คลอเบ้าไหลอาบแก้มเธอสัมผัสได้ถึงความร้อนเผาจากมือของเขาที่พยายามจะปกป้องเธอจริงๆเป็นครั้งแรกในชีวิต คุณหญิงทิมพาเห็นถ้าไม่ดีเธอรู้ดีว่าถ้าขืนดันต่อไปพากินอาจจะทำอย่างที่พูดจริงๆเธอจึงเปลี่ยนแผนกระทันหันแววตาที่ดุดันเปลี่ยนเป็นความเยือกเย็นที่น่ากลัวกว่าเดิม ก็ได้ ถ้าแกยืนยันแบบนั้นฉันก็จะไม่ขัดคุณหญิงพิมพากล่าวพลางจัดเสื้อผ้าให้เข้าที่แต่ในฐานะที่เด็กสองคนนี้มีเลือดเนื้อเชื้อเชื้อของตระกูลเรา ฉันขอพิสูจน์อะไรบางอย่างริลดาถ้าเธอรักลูกจริง เธอต้องกล้าพาลูกเข้าไปอยู่ในคฤหาสน์ของฉันเป็นเวลาหนึ่งเดือน ไม่มีวันฉันจะไม่พาเข้าลูกเข้าไปในที่ที่อันตรายแบบนั้นริลดาปฏิเสธทันควัน อันตรายงั้นเหรอฉันคือย่านาริลดาคุณหญิงยิ้มเหยียดถ้าเธอไม่กล้าก็แสดงว่าเธอกลัวความจริงกลัวว่าเด็กๆจะชอบชีวิตที่สุขสบายและเลือกที่จะทิ้งแม่จนๆอย่างเธอไปหาความมั่งคั่งที่ฉันมอบให้หรือว่าเธอกลัวใจตัวเอง พาคินขมวดคิ้วแม่คิดจะทำอะไรครับ ฉันแค่จะทดสอบว่าความรักของแม่ที่เธอภูมิใจนักหนา มันจะทนทานต่อสิ่งล่อใจได้แค่ไหนคุณหญิงพิมพาจ้องหน้าเป้าหมายหนึ่งเดือนถ้าเด็กๆยังอยากอยู่กับเธอและเธอทนแรงกดดันจากคนในสังคมของเราได้ฉันจะยอมรับเธอเป็นลูกสะใภ้อย่างเป็นทางการและจะไม่ก้าวก่ายชีวิตพวกเธออีกเลย ริลดามองหน้าลูกแฝดที่ดูหวาดกลัวแต่ก็แฝงไปด้วยความสงสัยในตัวคุณย่าเธอรู้ดีว่านี่คือกับดักแต่ถ้าเธอไม่รับคำท้าคุณหญิงพิมพาก็คงไม่เลิกระวีและอาจจะใช้แผนใต้ดินที่สกปรกกว่านี้เพื่อพรากลูกไปจากเธอ ตกลงค่ะฉันจะไปริลดาตอบด้วยเสียงที่เด็ดเดี่ยวแต่ฉันมีเงื่อนไขเดียวพากินต้องอยู่ที่นั่นกับเราด้วยทุกคืน พากินมองริลดาด้วยความทึ่งและดีใจเขารู้ว่านี่คือโอกาสสุดท้ายที่จะพิสูจน์ตัวเองแต่เขาก็รู้ดีว่าสงครามประสาทในคฤหาสน์หรูเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น การย้ายเข้ามาอยู่ในคฤหาสน์วันแรกไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดคฤหาสน์หลังใหญ่ที่ดูโอ่อ่ากลับเย็นเยียบและเต็มไปด้วยสายตาที่จ้องจับผิดริลดาพยายามทำตัวให้เข้มแข็งที่สุดเธออุ้มน้องปรางและจูงมือน้องโปรดเดินตามพากินเข้าไปในห้องโถงกว้าง ที่นี่ใหญ่จังเลยครับแม่แต่น่ากลัวกว่าบ้านเราอีกน้องโปรดกระซิบพลางมองไปที่รูปปั้นโบราณที่ตั้งอยู่ตามมุมห้อง ไม่ต้องกลัวลูก แม่กับพ่ออยู่ที่นี่ด้วยพากินพูดพร้อมกับวางมือบนไหล่ของลูกชายคำว่าพ่อที่หลุดออกมาจากปากเขาทำเอาหัวใจของริลดากระตุกแต่นี่ไม่ใช่เวลามาหวั่นไหว คุณหญิงพิมพาจัดให้ริลดาและเด็กๆอยู่ในเรือนไม้หลังเล็กที่แยกตัวออกมาจากตึกใหญ่เธออ้างว่าเพื่อให้เด็กๆได้มีพื้นที่เล่นแต่ริลดารู้ดีว่านั่นคือการแบ่งแยกชนชั้นให้เธอรู้ตัวว่ายังไม่คู่ควรกับตึกใหญ่ ในคืนแรกพากินไม่ได้กลับไปนอนที่ตึกใหญ่ตามคำสั่งของแม่เขาหอบหมอนและผ้าห่มมาที่เรือนเล็กริลดามองเขาด้วยความแปลกใจ คุณจะทำอะไรคะพากินห้องนอนหรูๆของคุณอยู่ที่ตึกโน้น ผมบอกแล้วไงรินว่าผมจะอยู่กับพวกคุณทุกคืนพากินไม่พูดเปล่าเขาเริ่มปูผ้าห่มลงบนพื้นข้างเตียงไม้เก่าๆผมทิ้งให้คุณกับลูกเผชิญหน้ากับแม่ผมลำพังมานานพอแล้วต่อจากนี้ไปที่ที่มีคุณอยู่คือที่นอนที่สบายที่สุดของผม ริลดานิ่งเงียบไปเธอเบือนหน้าหนีเพื่อซ่อนน้ำตาที่เริ่มคลอเบ้าขณะที่เด็กๆหลับสนิทไปแล้วด้วยความเหนื่อยล้าพากินลุกขึ้นเดินมานั่งข้างเตียงเขาจ้องมองใบหน้ายามหลับของลูกแฝดด้วยความรักที่หลอนอก ริน ผมรู้ว่ามันยากที่จะยกโทษให้ผมพากินพูดเสียงเบาแต่ดูเด็กๆสิพวกเขาเก่งเหมือนคุณมากนะ โดยเฉพาะน้องโปรดที่ปกป้องคุณต่อหน้าแม่ผมผมสัญญานะรินว่าหนึ่งเดือนนี้ผมจะเปลี่ยนคำว่าครอบครัวกำมะลอให้กลายเป็นครอบครัวจริงๆให้ได้ แต่ในขณะที่ความอบอุ่นกำลังก่อตัวขึ้นที่เรือนเล็กบนตึกใหญ่คุณหญิงทิมพากำลังนั่งคุยกับดุจเจ้าหญิงสาวที่เธอหมายตาไว้ให้แต่งงานกับภากินมาตลอด ไม่ต้องห่วงนะดุจเจ้าฉันแค่ปล่อยให้พวกมันมาตายใจที่นี่หนึ่งเดือนคุณหญิงทิมพายิ้มร้ายคนอย่างริลดาทนแรงกดดันจากคนรับใช้ในบ้านและความต่างของสังคมไม่ได้หรอก ฉันจะทำให้เด็กพวกนั้นรู้ว่าแม่ของพวกเขามันอ่อนแอแค่ไหน เช้าวันต่อมาริลดาตื่นขึ้นมาพบว่าภากินหายไปจากที่นอนแต่กลับมีคนรับใช้กลุ่มหนึ่งยืนรออยู่หน้าประตูด้วยใบหน้าที่ดูถูก คุณหญิงสั่งให้คุณริลดาไปช่วยงานในครัวค่ะอ้อแล้วเด็กๆก็ต้องไปเรียนมารยาทกับครูที่คุณหญิงจ้างมาด้วย ห้ามสายนะคะ ริลดาเม้มริมฝีปากแน่นเธอรู้ว่าบททดสอบที่แท้จริงได้เริ่มขึ้นแล้วริลดาเม้มริมฝีปากแน่นจนรู้สึกเจ็บความโกรธแค้นปนความน้อยเนื้อต่ำใจแล่นขึ้นมาจุกที่อกแต่เมื่อเธอมองเห็นแววตาที่สับสนของลูกๆเธอจึงฝืนยิ้มออกมาไม่เป็นไรนะลูกไปเรียนกับคุณครูนะครับเดี๋ยวแม่เสร็จงานแล้วแม่จะรีบไปรับ แต่สถานการณ์ในครัวนั้นเลวร้ายกว่าที่คิดคนรับใช้เก่าแก่ของคุณหญิงทิมพากลั่นแกล้งเธอสารพัดทั้งสั่งให้ขัดหม้อใบใหญ่ที่ไม่เกรียมและให้เตรียมวัตถุดิบทำอาหารเลี้ยงแขกหลายสิบคนเพียงลำพัง ทำเร็วๆหน่อยสิคุณริลดานึกว่าเข้าบ้านมาในฐานะสะใภ้แล้วจะนั่งกินนอนกินได้งั้นเหรอ หัวหน้าแม่บ้านจิกตาพูดพลางจงใจทำถังน้ำหกเลอะพื้นริลดา ในขณะเดียวกันที่ตึกใหญ่น้องโปรดและน้องปรางกำลังถูกครูสอนมารยาทไวทองดุด่าเพียงเพราะน้องปรางจับช้อนไม่ถนัดมือ เด็กไม่มีหัวนอนปลายเท้าจริงๆสอนกี่ครั้งก็ไม่จำ นี่ถ้าไม่ใช่เพราะคุณหญิงสั่งมาฉันไม่เปลืองตัวมาสอนเด็กแบบพวกเธอหรอกครูสอนมารยาทตบโต๊ะเสียงดังจนน้องปรางสะดุ้งและเริ่มร้องไห้โฮออกมา หยุดเดี๋ยวนี้ เสียงตวาดก้องทรงพลังดังมาจากหน้าประตูภากินเดินเข้ามาด้วยใบหน้าที่แดงก่ำด้วยความโกรธเขาเพิ่งกลับจากการประชุมเช้าและมุ่งตรงมาหาลูกทันทีแต่กลับต้องมาเจอภาพลูกสาวตัวน้อยกำลังนั่งร้องไห้ตัวสั่น คุณคุณภาคินครูสอนมารยาทหน้าซีดเผือด ผมจ้างคุณมาสอน ไม่ได้จ้างมาตะคอกใส่ลูกผมไสหัวออกไปจากบ้านหลังนี้เดี๋ยวนี้ก่อนที่ผมจะสั่งให้คนโยนคุณออกไปภากินตวาดจนครูคนนั้นวิ่งหนีออกไปไม่คิดชีวิต เขารีบเข้าไปอุ้มน้องปรางขึ้นมากอดแนบอกพร้อมกับลูบหัวน้องโปรดที่ยืนตัวสั่นพ่ออยู่นี่แล้วลูกใครทำอะไรพวกหนู พ่อจะจัดการให้หมด แม่แม่ล่ะครับพ่อแม่ไปทำงานในครัวแม่โดนแกล้งไหมครับน้องโปรดถามด้วยความเป็นห่วง ภาคินขมวดคิ้วแน่นความอดทนของเขาขาดผึ่งเขาพาลูกทั้งสองเดินดิ่งไปยังห้องครัวทันทีและภาพที่เขาเห็นคือริลดากำลังคุกเข่าอยู่บนพื้นเพื่อเช็ดรอยน้ำที่คนรับใช้จงใจทำหกโดยมีพวกคนรับใช้ยืนหัวเราะเยาะอยู่ข้างๆสนุกมากไหมภาคินถามเสียงเรียบแต่เย็นเยียบจนคนในครัวต่างพากันสะดุ้งสุดตัว คุณภาคินคือพวกเราแค่ พากินไม่ฟังคำแก้ตัวเขาเดินเข้าไปดึงมือริลดาให้ลุกขึ้นเขาเห็นมือที่แดงก่ำจากการขัดหม้อและเสื้อผ้าที่เลอะเทอะของเธอหัวใจของมหาเศรษฐีหนุ่มเจ็บปวดจนพูดไม่ออกเขาดึงเธอเข้ามากอดต่อหน้าทุกคน รินผมขอโทษผมขอโทษที่ดูแลคุณไม่ดีพอพากินกระซิบข้างหูเธอต่อจากนี้ไปใครที่แตะต้องคุณแม้แต่ปลายเล็บ มันต้องแลกด้วยทุกอย่างที่มีในชีวิต พากินหันไปมองหัวหน้าแม่บ้านด้วยสายตาที่ฆ่าคนได้ไปบอกคุณแม่ว่าถ้าท่านยังไม่หยุดเล่นสกปรกแบบนี้ผมจะพารินดาและลูกออกไปจากที่นี่ตอนนี้และท่านจะไม่มีวันได้เห็นหน้าหลานอีกเลยตลอดชีวิต สถานการณ์ในคฤหาสน์เริ่มร้อนระอุขึ้นเมื่อพากินประกาศกร้าวต่อหน้าทุกคนแต่ในมุมมืดของห้องโถงดุจดาวหญิงสาวที่พรั่งพร้อมไปด้วยตระกูลและฐานะกลับยืนมองภาพพาคินกอดริลดาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความริษยา จะรักกันมากใช่ไหมได้ ฉันจะดูซิว่ารักของพวกแกจะทนแรงพายุได้นานแค่ไหนดุจดาวพึมพำกับตัวเองก่อนจะสยยิ้ม วันต่อมาพากินต้องออกไปเคลียร์งานด่วนที่บริษัทเพราะคุณหญิงแม่จงใจสร้างปัญหาในบอร์ดบริหารเพื่อดึงตัวเขาออกไปริลดาพยายามหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับทุกคนในบ้านเธอพาลูกๆมานั่งเล่นที่สวนหย่อมหลังเรือนไม้ ในจังหวะนั้นเองดุจดาวเดินถือซองเอกสารสีน้ำตาลเข้ามาหาด้วยท่าทางที่ดูเป็นมิตรและเห็นใจ คุณริลดาคะดาวเห็นสิ่งที่คุณเจอในบ้านนี้แล้วดาวรู้สึกสงสารจริงๆค่ะดุจดาวเอ่ยเสียงหวานพลางนั่งลงข้างๆแต่ดาวคิดว่าคุณควรจะรู้ความจริงบางอย่างที่พากินเขาไม่กล้าบอกคุณ ริลดาขมวดคิ้วความจริงอะไรคะ ดุจดาวแซงทำเป็นถอนหายใจก่อนจะยื่นรูปถ่ายชุดหนึ่งในซองให้ริลดาดูมันเป็นรูปพากินที่กำลังนั่งคุยอยู่กับผู้บริหารระดับสูงและคุณหญิงทิมพาในห้องอาหารหรูและมีใบเอกสารบางอย่างที่ดูเหมือนสัญญาข้อตกลง พากินเขากำลังถูกบีบจากทางบริษัทค่ะคุณริลดาทรัพย์สินทั้งหมดของเขาจะถูกระงับถ้าเขาไม่แต่งงานกับคนที่คุณหญิงแม่เลือกและสัญญาที่เห็นในรูปนั่นคือสัญญาที่พาคินตกลงว่าจะรับแค่เด็กเข้ามาในตระกูลเพื่อสืบทอดมรดกและจะจัดการส่งคุณไปอยู่ต่างประเทศพร้อมเงินก้อนหนึ่งหลังจากจบเรื่องนี้ หัวใจของริลดาชาวาเหมือนถูกน้ำแข็งราดไม่จริงพากินบอกฉันว่าเขาจะทิ้งทุกอย่างเพื่อเรา เขาก็บอกแบบนั้นเพื่อให้คุณยอมพาเด็กๆเข้ามาในคฤหาสน์ง่ายๆไงคะดุจดาวขยับเข้าไปใกล้ลองคิดดูสิคะมหาเศรษฐีอย่างเขาจะยอมทิ้งเงินหมื่นล้านมาอยู่บ้านเช่าหลังเล็กๆกับคุณจริงๆเหรอเขาแค่ต้องการทายาทที่ถูกต้องตามกฎหมายให้ตระกูลเท่านั้นเอง ในขณะที่ริลดากำลังสับสนและเสียขวัญน้องโปรดที่แอบฟังอยู่หลังพุ่มไม้ก็เดินออกมา เด็กชายจ้องหน้าดุจดาวด้วยสายตาที่ไม่ไว้ใจ คุณโกหก พ่อบอกว่ารักแม่ที่สุดพ่อไม่มีทางส่งแม่ไปที่อื่นแน่ๆดุจดาวหันไปยิ้มเย็นให้เด็กน้อยหนูยังเด็กเกินไปที่จะเข้าใจโลกของผู้ใหญ่นะจ๊ะหนุ่มน้อย ถ้าพ่อรักแม่จริงทำไมวันนี้เขาถึงทิ้งให้พวกหนูโดนแกล้งแล้วตัวเองไปนั่งทานข้าวหัวเราะมีความสุขกับคุณย่าล่ะ ริลดาเม้มริมฝีปากแน่นความหวาดระแวงเริ่มกัดกินใจเธอจำภาพที่พากินเคยเลือกเงินและชื่อเสียงเมื่อห้าปีก่อนได้ดีหรือว่าเขาจะเปลี่ยนไปเพื่อผลประโยชน์จริงๆเย็นวันนั้นพากินกลับมาที่เรือนเล็กด้วยความเหนื่อยล้าพร้อมตุ๊กตาตัวใหม่มาฝากลูกๆแต่เขากลับพบเพียงความเงียบและสายตาที่เย็นชาจากริลดา เป็นอะไรไปรินทำไมมองผมแบบนั้นพากินถามพลางจะเดินเข้าไปหา ความรักของคุณมาแลกมาด้วยมูลค่ากี่บาทหรือคะพากินริลดาถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือหรือว่าที่แท้จริงแล้ว ฉันเป็นแค่แม่พันธุ์ที่ช่วยผลิตทายาทให้ตระกูลคุณเท่านั้นความเคลือบแคลงสงสัยบวกกับความเจ็บปวดในอดีตทำให้ริลดาไม่ฟังคำอธิบายใดๆเธอหันหลังให้พากินแล้วเริ่มเก็บเสื้อผ้าของลูกๆใส่กระเป๋าด้วยมือที่สั่นเทา รินหยุดก่อนคุณฟังใครพูดอะไรมาพากินพยายามเข้าไปคว้ามือเธอแต่ริลดาสะบัดออกอย่างแรง ฉันไม่ได้ฟังแค่หูแต่ฉันเห็นด้วยตารูปพวกนั้นสัญญาพวกนั้นคุณจะบอกว่ามันเป็นของปลอมงั้นเหรอริลดาตะโกนออกมาทั้งน้ำตาคุณมันก็เหมือนเดิมพากินเห็นผลประโยชน์ของตระกูลสำคัญกว่าหัวใจของคนอื่นคุณต้องการแค่ตัวแทนสืบทอดสมบัติใช่ไหมได้แต่คุณต้องข้ามศพฉันไปก่อน มันไม่ใช่อย่างนั้นรินฟังผมนะพากินพยายามจะอธิบายว่าสัญญาฉบับนั้นคือสิ่งที่เขาพยายามจะเปลี่ยนเพื่อยกทรัพย์สินให้เธอและลูกโดยตรงไม่ใช่การพรากลูกไปแต่ในวินาทีที่ความโกรธบังตาริลดาไม่เหลือที่ว่างให้ความเชื่อใจอีกแล้ว กลางดึกคืนนั้นท่ามกลางสายฝนที่เริ่มโปรยป่วนริลดาอาศัยจังหวะที่พากินถูกคุณหญิงแม่เรียกไปคุยเรื่องด่วนที่ตึกใหญ่เธออุ้มน้องปรางที่ยังหลับไหลและจูงมือน้องโปรดฝ่าความมืดออกมาทางประตูหลังคฤหาสน์ แม่ครับเราจะไปไหนกันครับแล้วพ่อล่ะน้องโปรดถามด้วยความงุนงงขณะเดินฝ่าสายฝน เราจะกลับบ้านของเราลูกที่ที่ไม่มีใครมาหลอกลวงเราได้อีกริลดาตอบเสียงสะอื้น ในขณะเดียวกันที่ตึกใหญ่พากินเพิ่งรู้ตัวว่าถูกคุณหญิงแม่และดุจดาวางแผนกักตัวไว้ด้วยเรื่องไร้สาระเขาใจเขาไม่ดีจึงรีบวิ่งกลับมาที่เรือนเล็กแต่สิ่งที่พบมีเพียงห้องที่ว่างเปล่าและกระเป๋าเสื้อผ้าที่หายไป รินโปรดปรางพากินตะโกนก้องท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก เขารีบวิ่งไปที่โรงรถและขับรถออกตามหาอย่างบ้าคลั่งถนนที่ลื่นและทัศนวิสัยที่เลวร้ายทำให้การตามหาเป็นไปอย่างยากลำบากในขณะที่ริลดาจ้างแท็กซี่ไปส่งที่สถานีขนส่งเพื่อจะหนีกลับไปต่างจังหวัด แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นรถแท็กซี่ที่ริลดาและลูกๆนั่งอยู่ถูกรถบรรทุกที่เสียหลักพุ่งเข้าชนอย่างจังที่สี่แยก โครม เสียงประทัดดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วบริเวณพากินที่ขับรถตามมาติดๆเห็นเหตุการณ์ต่อหน้าต่อตาหัวใจของเขาแทบหยุดเต้นเมื่อเห็นรถแท็กซี่คันที่เขามั่นใจว่ามีเมียและลูกอยู่ข้างในพลิกคว่ำหลายตลบไปหยุดอยู่ที่เกาะกลางถนน ริน ลูกพ่อพากินทิ้งรถและวิ่งฝ่าสายฝนไปที่ซากรถนั้นด้วยความรู้สึกที่เหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงตรงหน้า ท่ามกลางเสียงสายฝนและกลิ่นควันจากซากรถพากินใช้แรงทั้งหมดที่มีพังประตูรถที่บุบเบี้ยวออกทีละนิดหัวใจของเขาแทบสลายเมื่อเห็นริลดาใช้ร่างกายโอบกอดลูกแฝดไว้ในอ้อมอกเพื่อเป็นเกราะกำบังสุดท้าย รินได้โปรดอย่าเป็นอะไรไปนะพากินอุ้มลูกๆที่หมดสติออกมาทีละคนก่อนจะดึงร่างที่โชกเลือดของริลดาออกมาสู่อ้อมแขนของเขา สามเดือนต่อมา แสงแดดอ่อนๆยามเช้าส่องผ่านหน้าต่างคฤหาสน์หรูแต่คราวนี้บรรยากาศกลับเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงไม่มีเสียงตะคอกหรือสายตาดูถูกอีกต่อไปมีเพียงเสียงหัวเราะของเด็กๆที่วิ่งเล่นอยู่ในสวนหย่อม ริลดาในชุดสีขาวสะอาดตานั่งอยู่บนรถเข็นแม้ร่างกายจะยังไม่แข็งแรงเต็มร้อยจากอุบัติเหตุครั้งนั้นแต่ดวงตาของเธอกลับมีความสุขอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนข้างๆเธอคือคุณหญิงทิมพาที่กำลังนั่งป้อนขนมให้น้องปรางด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเมตตาและสำนึกผิด เหตุการณ์เฉียดตายครั้งนั้นทำให้คุณหญิงทิมพาสละทิศทั้งหมดทิ้งไปเมื่อเธอเห็นลูกชายตัวเองแทบเสียสติและพร้อมจะตายไปพร้อมกับครอบครัวเธอจึงเข้าใจว่าเงินทองหมื่นล้านก็ซื้อชีวิตและรอยยิ้มของหลานๆกลับมาไม่ได้ส่วนดุจดาวถูกพากินตัดขาดและเนรเทศออกไปจากวงสังคมหลังจากที่ความจริงเรื่องการป้ายสีถูกเปิดเผย แม่ครับพ่อมาแล้วน้องโปรดวิ่งนำหน้าพากินที่เพิ่งกลับจากที่ทำงานมาหาทุกคน พากินเดินเข้ามาจูบหน้าผากริลดาอย่างแสนรักเขาคุกเข่าลงข้างๆเธอแล้วกุมมือที่ยังมีแผลเป็นจากอุบัติเหตุนั้นไว้ ขอบคุณนรินทร์ที่ยอมให้โอกาสผมได้ทำหน้าที่พ่อและหน้าที่สามีจริงๆสักทีพากินกระซิบ ฉันไม่ได้ให้โอกาสคุณหรอกค่ะริลดาพลางยิ้มละไมแต่ลูกๆต่างหากที่เลือกคุณและความรักจริงๆของคุณที่ทำให้ฉันยอมเปิดใจอีกครั้ง ในขณะที่ทุกคนกำลังมีความสุขพากินแอบหยิบซองเอกสารบางอย่างออกมาจากกระเป๋าเสื้อมันไม่ใช่สัญญาการรับมรดกแบบเดิมแต่เป็นโฉนดที่ดินและทรัพย์สินทั้งหมดที่เขาโอนเป็นชื่อของริลดาและลูกๆเพื่อพิสูจน์ว่าเขารักเธอมากกว่าสิ่งของภายนอก ทว่าในจังหวะที่ริลดากำลังจะรับเอกสารนั้นไปเธอกลับรู้สึกคลื่นไส้และวิงเวียนศีรษะกระทันหันพากินรีบประคองเธอไว้ด้วยความตกใจ รินเป็นอะไรไปหรือว่าผลจากอุบัติเหตุยังไม่หายดี ริลดาหน้าแดงระเรื่อก่อนจะมองหน้าเขาด้วยสายตาที่อ่านยากไม่ใช่หรอกค่ะฉันว่าน้องโปรดกับน้องปรางกำลังจะมีสมาชิกใหม่มาวิ่งเล่นด้วยกันอีกคนแล้วล่ะค่ะ พาคินนิ่งอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนจะระเบิดรอยยิ้มที่กว้างที่สุดในชีวิตออกมาเขาโอบกอดริลดาไว้ท่ามกลางเสียงเชียร์ของคุณหญิงทิมพาและเด็กแฝดที่ยังไม่เข้าใจความหมายนักแต่รับรู้ได้ถึงมวลความสุขที่อบอวลไปทั่วคฤหาสน์ที่เคยเย็นชาแห่งนี้ ความลับและความเจ็บปวดในอดีตได้ถูกชะล้างไปพร้อมกับสายฝนในคืนนั้นเหลือเพียงจุดเริ่มต้นของครอบครัวที่สมบูรณ์แบบที่ไม่ได้สร้างขึ้นด้วยเงินทองแต่สร้างขึ้นด้วยความเชื่อใจที่มั่นคงตลอดไป